สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทาง4ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ วันนี้ขออนุญาตไปแบบเร่งด่วนนะครับพี่ๆสรุปเนาะ เมื่อวานนะครับแตก3ตัวตรงนะครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับฮานอยพิเศษให้2กับ4ผลที่ออก24048ใครรูดที่4นะครับเด้งบนเด้งล่างเนาะเข้าไปที่40 48ของเราเจาะ40ตรงๆเน้นๆแล้วก็3ตัวตรงๆนะครับ รอบนี้ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ฮานอยปกติให้5กับ3ผลที่ออก15721นะครับอันนี้ก็ท่านใดเอา5ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่57นะครับมาสายรูดรอบนี้ ฮานอย VIP นะครับให้8กับ4นะครับผลที่ออก5 4 5กับ33เนาะใครรูดที่4เข้าไปที่45นะครับ ส่วน33เนี่ยผมเน้น4383แล้วเข้ามา33นะครับแต้มเดียวนะครับ ฮานอยพัฒนาให้1กับ5ผลที่ออก908กับ10ใครรูดที่1เข้าไปที่10ตรงๆเน้นๆนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังๆนะครับสำหรับฮานอยของเรานะครับ ก็ถือว่ามาทั้ง4รอบเลยนะครับพี่ๆวันนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข0กับเลข6นะครับพี่ๆรูดที่0นะครับ ยังชอบ0อยู่เนาะ03นะครับผม04 08 63 64 68 3ตัว608ส่วนฮานอยปกตินะครับปกติให้ไปที่เลข0กับเลข3นะครับ รูดที่3นะครับผม32 34 36 02 04 06 3ตัวนะครับให้ไปที่036นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้มาปังๆเนาะวันนี้ ส่วนอีกหน้านะครับอีกหน้าจะเป็นฮานอย VIP กับพัฒนานะครับ VIP นะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข0กับเลข4รูดที่0นะครับ03 05 08 40 43 48นะครับ3ตัว405นะครับ ส่วนฮานอยพัฒนาวันนี้ผมให้ไปที่เลข3กับเลข7นะครับรูดที่3 30 31 38 70 71 78 3ตัว738นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ4ฮานอยของเราวันที่ 24 นะครับมิถุนายน 2568 นะครับท่านใดชื่นชอบวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมรับชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ